สวัสดีค่ะ กลับพบกับน้องบัวอีกแล้วนะคะ จากเพจ Little Bua ค่ะ วันนี้นะคะก็ขนุนที่บ้านน้องบัวออกพอดีนะคะ เราก็เลยจะมาชวนทุกท่านทำมัฟฟินขนุนกันนั่นเองสำหรับ ส่วนผสมวิธีการทำน้องบัวจะขึ้นไว้ให้ที่โพสต์นะคะ ตอนนี้เรามาดูคร่าวๆก่อนเนาะ ก็จะมี น้ำตาล เกลือ นมผสมกับกลิ่นวานิลานะคะ แป้งเค้ก แล้วก็น้ำมันคาโนล่านะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นขนุนหั่นเต๋านะคะ เพื่อที่เอาไว้ใส่กับตัวมัฟฟินนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นขนุนที่หั่นยาวๆเอาไว้แต่งหน้านะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะขาดไม่ได้เลยไข่ไก่ค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะเราก็จะต้อง คนไข่ไก่ให้มันพอเข้ากันก่อนนะคะ แต่ไม่ถึงขั้นขึ้นฟูเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือค่ะ แล้วก็คนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เข้ากันค่ะ โอเคค่ะ อุ้ย ต่อไปนะคะก็เป็นนมนะคะ ที่ผสมกลิ่นวานิลา หอม แล้วก็คน นะคะ ค่ะตามด้วย แป้งเค้กนะคะ ค่ะน้องบัวเปลี่ยนมาใช้ตะกร้อมือดีกว่านะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะฟุ้งเนาะ นี่นะคะก็คือเราก็มันก็คนนะคะ ให้มันพอเหนียวเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีนะคะ ให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ คนนานนิดนึงนะคะ คนนานมันจะเหนียวนะคะ ขออภัย นี่ค่ะ ค่ะนี่นะคะเราก็คนจนเม็ดแป้งหายนะคะ อย่าคนนานเนาะ แล้วเดี๋ยวพวกงานที่เป็นขอบๆตรงนี้ค่ะ ที่เลอะแป้งเดี๋ยวเราค่อยใช้ไม้พายเก็บเอานะคะ โอเคค่ะ นี่ค่ะน้ำมันนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะเนื้อก็ประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บงานด้วยใบพายกันเนาะ โอเคค่ะ เมื่อเก็บได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ขนุนหั่นเต๋าลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ขนุนของเรา ขนุนบ้านเราเอง ค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ ให้พอเข้ากัน ค่ะพอหลังจากพอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำไปใส่ถ้วยนะคะ แล้วก็นำเข้าอบนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ และเดี๋ยวเราออกมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง แน่ๆนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ มัฟฟินขนุนของเราก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เราจะมาชิมกันนะคะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ค่ะ ให้ดูตัวเนื้อเนาะ หั่นเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย